สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงอีกแล้วมื้อนี้ มื้อวันที่สิบเอ็ดเนาะใกล้หวยสิออกมาแล้ว หวยออกวันศุกร์ หวยออกวันศุกร์มันชอบมีหยังค่ะ เขาเจ้าว่าคันหวยออกวันศุกร์มันมีหก ว่าหวยออกวัน วันเสาร์มันชอบมีเจ็ดเพิ่นว่าเนาะ บางคนว่าเนาะ เลขกระแสมาแรงตอนนี้ก็ที่หก คือมาแรงแต่มันสิออกบ่ตัวใดมาแรงบ่ออกเด้งวดว่างหันตัวใด ตัวใดมาแรงงวดว่างหันห้าแปด ห้าเก้าเออเก้าห้าห้าเก้าห้าแปดแปดห้ามาแรงขนาดเลยโอ้ยเจ๊แดงมักห้าแปดแปดห้า ปานอิหยังโลดฮักคักมักคักมักแน่ มันมาคือคือคือเดี๋ยวนี้ล่ะเอามาหกสามเนาะ มาหกสาม ก็มักหกสามหกสี่หกสอง มาแรง ในขณะนี้ งวดก่อนมาเก้าห้าห้าเก้ามันแรงมาหนักจำได้บ่เฮามักจะลืมเด้เนาะค่ะ มักจะลืม คือหวยมันมีที่มานั่นล่ะออกหกเก้างวดก่อนโอ้คันถูกมาได้เป็นล้านบ่ออกมาออกงวดรุ่นเก้าแปดคือกันคันถูกมาได้หลาย มาออกงวดรุ่นมาออกนำก้น อีกตัวใดตัวหนึ่งน่ะงวดนั้น มาออกนำก้นงวดว่างหันมา สามศูนย์ซื้อหนักกับเก้าห้ากับแปดห้าซื้อหนักงวดนี้เพิ่นบ่ตามซั้นเดะล่ะ โอ้ย ผู้ใดโทรมา ปิดสาย อย่าโทรมากวนยามนี้ <laughs> บ่มีธุรกิจ เมื่อยนำธุรกิจ เลิกอยากเว้าแล้วนำธุรกิจอยากรวยอยากรวยหลายมันบ่ดีเนาะค่ะ อยากรวยหลายมันมัน มันลำบากใจเจ้าของมันเมื่อยเจ้าของ เนาะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วางในเนาะยาแม่เอ้ยอยู่ในกินในเนาะ
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่เดิมเดิม
อันนั้น มีอันมีเลขตัวที่ซื้อละไป
ซื้อจนฟ้ากองแหละค่ะ <laughs> ซื้อจนซื้อจนเบิด
ซื้อจนปากกว้างวันนี้แม่
ซื้อจนเบิดซื้อจนเซาซื้อแล้วค่ะว่าเซาซื้อแล้วล่ะซื้อพอแล้ว
พออันพอผมอันผมจะให้ซื้อบ่นานหลายตัวดอกผมเฮ็ดอันเลขได้อัน หกหนึ่งหกแม่สิซื้อสองตัวก็ซื้อ ซื้อสามตัวก็ซื้อหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกบ่
จ้าบานนี้ก็เลขล่างกับหกสี่ตัวเดียวกันล่ะ
หกหนึ่งหก
จ้าหกหนึ่งหกนี่ล่ะ
ล่าง ล่างหกสี่
ว่าหันมันนั่น ว่าหันมันได้หาศูนย์หาเนาะมันออกศูนย์หาหาศูนย์
บ่
บ้านนี้ผมเลยเฮ็ดได้อันเฮ็ดได้อันหกหนึ่งหกกับสองตัวก็หนึ่งหก
อืม ค่ะ
อันเลขล่างเลขล่างก็มีหกสี่นั่นล่ะ
บ่
ซื้อตัวนั้นล่ะเนี่ยแม่ก็จะมาซื้อโพดซื้อโพดแต่ก็ว่าซื้อบนคนฝ่ากว้างว่านี่แม่
โอ้ซื้อหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้านี่แหล้วมักที่สุดก็หกสี่แหล้ว
โอ้ยอย่าไปซื้อเถอะ อย่าไปซื้อเถอะเนี่ยแม่ผมว่าซุ่มนี่
อ้าวมันก็ตัวเดียวกันบ่กับเจ้าบอกบ่แม่นบ่หึ
นั่นมันแม่น อันละเลขผมนั่นเลขผมนี่กันมันผมเนี่ยมันหาบหกหนึ่งหกเลขล่างกับหกสี่กันละบ่ต้องกลับ
อืม
คันที่ส่งไปว่าแม่ว่ามันหลายตัวผมเลยคัดออกมานี่ละ
เออเอาจั่งซี้แหน่ถือก็ถือคือบ่ถือก็บ่ถือโลดเอามัน
จ้า
ชัดๆเลย
เอาจังซั่นละ
แต่ว่า
ว่าหันนี่
คัน คันตัวรองมันมีสองสามตัวนี่ก็โอเคค่ะตัวรองมันน่ะ
ทางไหน ครับผมมีตัวร่องตัวยังเลขผมคันมีตัวร่องก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
บ่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะ
ตัวเด่นมันคือหนึ่งหก
อืม
หนึ่งหกละหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเท่านั้น
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเท่านั้น
อืม ค่ะตัวรองเนาะ
ตัวเด่นมันคือหนึ่งหกตัวร่องคือหนึ่งเจ็ดถ้าเลขสามตัวขึ้นหกหนึ่งหก
หนึ่งหก ตู้ข่อยเป็นซื้อ ตู้ข่อยหนักหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่นี่แหล้ว
โอ้ยก็หกก็หกสี่นี่ซื้ออายุตอนเป็นเลขล่างเด้
ค่ะก็ซื้อบนล่างนั่นล่ะซื้อจนฟ้ากองซื้อจนฟ้า
โอ้ยว่าต้องไปซื้อบน ว่าต้องไปซื้อบนเลย
บ่ บ่
ซื้อหกสี่ตัวเดียวเลขล่างอันแล้วก็ซื้อบนกับหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเท่านั้น
ล่าง บ่ เอาย้ำเลยเนาะ
ก็ถ้าเป็นเลขสองสามเลขสามตัวซื้อหกหนึ่งหก
อืม
มันศูนย์ผมว่ามันบ่มีดอกศูนย์งวดนี้คือว่ากันมาศูนย์คือมาศูนย์ศูนย์
ข่อยเป็นจั่งซี้เดะข่อยมันซื้อหกหกสี่ไปซั้นเดะเจ้าคือบ่หกหกหนึ่งคือเขาเจ้าเขาเจ้ามาแรงหกหนึ่งเดะเดี๋ยวนี้
เออก็บอกว่า แล้วแล้ว หกกับผมก็ซื้อไอ้หกสี่
อืม
เลขสามตัวก็มีหกหนึ่งหกตัวร่องมันก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
งวดก่อนได้ตัวใดศูนย์ห้าศูนย์
ยอดข้างได้ได้ได้ศูนย์ห้าศูนย์ไหม
ศูนย์ห้าศูนย์มันอันนี้หนึ่งหกหนึ่งก็สิบ่เป็น
เด็ก ครับ
หกหนึ่งบ่
จักแล้วผมก็ว่าผมกับมันตัวเด่นมันคือหนึ่งหกตัวร่องคือหนึ่งเจ็ด
อืมเขียนไว้แล้วกับ
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดเท่านั้นละ
จ้ะจ้ะเขียนไว้แล้วมันเคยออกตัวรองบ่
อ่า
หวย
มันมามีตัวร่องเนี่ยผมมีแต่บักเด่นๆทั้งนั้นเด้แต่ว่าเลขผมมันหลายตัวกันสิส่งไปให้แม่นี่ก็
หั่นล่ะ
ผมก็เลยขัดออกมา
หั่นล่ะเจ้าคัดมาจั่งซี้ล่ะถูกก็คือถูกไปโลดมันได้ได้ไปโลด
เดี๋ยวอันห้าบางห้าบางที่ผมจะส่งไปเบิ่งอยู่ดอกส่งมาหลายตัวนั่นน่ะ
จ้ะหมายหลายตัวมัน
อืมเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ดอก
หลายตัวเจ๊แดงก็บ่ลงเดะลงแค่นี้ล่ะลงหนึ่งหกกับหกสี่แค่นั้นล่ะ
ครับครับ บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอกซื้อตัวใดก็บ่คักขึ้นหกหนึ่งหกดอก
อืม
เลขล่างคือหกสี่ตัวเดียวจบ
หวย
โอ้ยก็ซื้อหลายซื้อโพดเด้อก็ซื้อโยโย่ไว้แน่สันดอก
ซื้อหลายเด้หกสามหกสี่นี่มักหกสี่ฝันได้พร้อม ฝันได้พร้อมแล้วเลขเขาเจ้ามาพร้อม
อืม
นะ
เนาะ
สิเป็นจั่งใด
บ่ว่ากันดอกแต่ว่าเลขผมมันขัดได้จังซั่น
เอา เอาเอานามมัน หวยพ่อหยังน้อบัดนี้น้อ พ่อเก่ามันบ่เฮงเอาเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนชื่อใหม่ หวยพ่อหยังหึ
หวยอัน
<laughs>
หวยพออัน เพราะเลขของผมมันเป็นเลขอันนั้นเลขคัมภีร์ไหม
อืม หวยคัมภีร์บ่
มันเป็นคัมภีร์เด้
เอาหวยคัมภีร์บ่
เลขคัมภีร์เลข เลขคัมภีร์คัมภีร์อัน อิหยังล่ะแต่สมัยอัน สมัยสิบสี่ตุลาคนละผมเฮ็ดมา
เขาเอาหวยพ่อคัมภีร์ซะเนาะ
เพราะว่าเลขมัน
หวยพ่อคัมภีร์หรือเสี่ยวหวยคัมภีร์เลยฮะ
ครับ ครับก็หัวคอคัมภีร์ละ
หวยพ่อคัมภีร์เนาะโอเคมันสิหมานเฮงๆรวยๆไปนำกัน
ครับ คัมภีร์กู คัมภีร์กูแก้วว่าท่าน
ว่าหวยพ่อคัมภีร์กู่แก้วเนาะ เอาเจ้าอยู่กู่แก้วบ่มื้อนั้นข้อยก็ไปหาปู่กู่แก้วอยู่
จ้า ครับ กูก็ได้ก็อยู่บ้านไหนอยู่บ้านนนทดินบอกให้อยู่อยู่วัด
โอ้ยบ่ฮู้เด้ออยู่วัดอยู่วัดในอั่นบ้านอิหยังข้อยก็จื่อบ่ได้ไปหลายเที่ยวแล้วหั้นบ่จื่อบ้านจื่อวัด วัดที่เพิ่นสร้างประตูโค้งที่ที่เพิ่นยกหอระฆังนั่นว่างั้นนะ
มันนี่ โอ้เพิ่นอยู่ขอละข้างสิ
แม่นวัดปู่ดังเด้เอิ้นปู่กู่แก้วเลย
โอ้ก็ดังนั่นแหละผู้กูแก้วผู้ว่านนทดินตบ้านหนองสังข้าวท่าน
อืม บ่
บ้านนนทดินมันหนองสังข้าวแล้วก็มีกูแก้วแล้วก็มีเขาไปวัดไปกราบกันหลวงปู่กูแก้วหลวงปู่ตื้อปู่ตันอยู่กูแก้วนั่น
อ๋อ จ้ะ แม่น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 นั่นล่ะวัดนั่นล่ะ พระหัตถ์ตัวเพิ่นไปสร้างประตูโค้งแล้วสองอันก็มันพระหัตถ์สร้างดอก
เออ
เอฟ ซี พระหัตถ์สร้าง จนแล้วสองฝั่งประตูบัดนี้มาสร้างหอระฆังปู่เพิ่นมาสร้างหอระฆังอีก
จ้าจ้า
เอา
อืมอืม
เจ้าก็อยู่แถวนั้นบ่
ก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะบ้านผมก็บ้านผมก็อยู่บ้านซ้ำประหาร
บ่ บ่ อ๋อบ่รู้จักดอก <laughs> จ้ะ
พระคัมภีร์ ตั้งชื่อว่าพระคัมภีร์
พ่อคัมภีร์กูแก้วเนาะ
พ่อคำ จ้าจ้า
โอเคขอบคุณมากๆค่ะที่ให้เป็นแนวทาง
ครับครับครับขอบคุณมาก
จ้า จ้าขอบคุณรวยๆเฮงๆนำกันงวดนี้ ถูกหวยนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
อ้าว พ่อคัมภีร์ หวยพ่อคัมภีร์กู่แก้วหกสี่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงด้วยฝากกดติดตามด้วยด้านขวามือเนาะคำว่าติดตาม หรือว่าคำอีหยังค่ะ ซับสไครบ์เนาะ แล้วก็ใครสั่งซื้อครีมมาได้ค่ะตามเบอร์โทรคุณให้หน้าจอ ค่ะชุดละพันสองร้อยบาทคนจะสวยสวยที่ การแต่งตัวสวยที่ใบหน้าสวยที่สวยที่วาจา สวยที่จิตใจค่ะ ถ้าจิตใจดีมันจะเปล่งออกมาทางสีหน้า ถ้าวาจาดีคนก็สิฮักสิหลงเนาะค่ะเนาะ อ่า อย่าว่าหลงเจ๊แดงละ <laughs> ฮักซื่อๆก็ว่าฮักน้อยๆฮักให้นานๆนะคะ นี่ก็แคลเซียมป้องกันโรคภัยไข้เจ็บของกระดูกนะคะ เสริมกระดูกแล้วก็แก้ปวดกระดูก แก้ปวดเก้า ก็ทักมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอซื้อฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติ ฝากเพื่อนฝูงเนาะค่ะผู้ใดหายแล้วนั่งบ่ได้ก็นั่งได้ย่างบ่ได้ก็ย่างได้เห็นผลมาแล้วค่ะเนาะ เอ่อ ผู้กินอยู่วัดเพิ่นก็ย่างได้ ผู้กินอยู่นั่นเก้าบ่บวมขึ้นมาอีกเลยเท่าเดียวนี่จะเป็นปีแล้วบ่บวมขึ้นมาอีกเลยเก้านั่นนะเนาะก็มีวิตามิน ปู่เพิ่นว่ากินดี หรือปู่เพิ่นอยากกินฟรีก็บ่รู้ปู่หลายปู่เลยได้บอกเจ๊แดงก็ถวายปู่เนาะกินดีกินข้าวแซ่บนอนหลับเพิ่นว่า กินข้าวแซ่บนอนหลับ ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ ป้องกันหวัดกันไอก็วิตามินซีเนาะค่ะ แล้วก็ยาตาแก้ตาฝ้าตาฟางอันนี้เจ๊แดงว่าท่านได้เห็นบ่บ่ได้บ่ได้ตาฟางสายตาจันซื่อๆ <laughs> เอ้ยเนาะอ่ะกาแฟก็มีค่ะ มีครบวงจรด้วยความสวยความงามเจ๊แดงเนาะไปเบิ่งตัวเลขนำกันเขียนขึ้นให้หน้าจอเดี๋ยวสิว่าบ่เขียนเนาะค่ะ นี่ค่ะแค่เขียนให้ขึ้นมาแล้วหวยพ่อคัมภีร์กู่แก้วงวดหนึ่งธันวาสองห้าหกห้า หกหนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดตัวร่องเนาะค่ะเนาะ ล่างตัวเดียวหกสี่บ่ต้องกลับนะคะเบ้ยถือใจเจ๊แดงคัก หกหนึ่งหกงวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์ห้าศูนย์เนาะ ศูนย์ห้าศูนย์มันออกศูนย์ห้าก็สิบ่เป็นหกหนึ่งคือเก่าบ่เนาะ หกหนึ่งหนึ่งหกอ่ะท่านผู้ชมเป็นได้ทั้งสองอย่างเพิ่นจับเลี่ยงจับว่างบ่แน่นอนดอก คนออกอยู่บางกอก คนถืกเลขอยู่สกล ฮ่าคนถืกเลขอยู่ข้างนอกอยู่ต่างจังหวัด คนหมุนอยู่บางกอก คนถูกอยู่บ้านนอก อ่า ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อตัวเลขเป็นเพียงการเสี่ยงนะคะ ทุกอย่างคือการเสี่ยงดวงบ่ว่าเขาสิจับขึ้นมาได้คือจับสลากแหล้วเนาะบังเอิญตรงกับของเราก็ได้ค่ะ ถ้าบังเอิญไม่ตรงกับของเราก็ไม่จะไม่ได้นะคะเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีพินิจพิเคราะห์ให้ดี เงินในกระเป๋าเฮาแต่ว่าเจ๊แดงก็จัดหนักไปแล้วล่ะค่ะหกสี่เนาะล่ะเนาะเอารวยๆถูกหวยด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ